เตรียมเครื่องแล้วฮะ วันนี้ที่ครัวพี่ชัยไก่บ้านนี่แล้วครับผม
เสียงดังหน่อย ไม่มี
เนี่ย หั่นแล้วก็หนึ่งกระมัง เชฟดูเครื่องสมุนไพรดิ
นี่ครับ
โอ้โหนี่ครับต้านโควิดเลยนะครับผม
มีกระชาย จะกินเยอะครับผม
ต้านโควิดต้านโควิด
อันนี้รักษาโควิดได้อย่างดีเลย พี่แกง
นี่ก็เตรียมกระทะแล้วครับไฟยังไม่ได้ติดเลยมั้งเนี่ยตั้งกระทะแล้วอ๋อติดแล้ว เด็ดกะเพราครับเด็ดดีลาจังเลยกะเพราก็
ใส่น้ำมันอ่ะโห
ใส่น้ำมันครับผมแต่ไม่ได้เปิดฝาครับผม
น้ำมันไม่เปิด
โอ้โห
นี่ครับแบบเชฟกระทะเหล็กครับ
ไม่รู้เขาจะเอาฮาไปถึงไหน
เชฟกระทะ ใส่พริกแกงลงไปเลยครับ
ใส่พริกแกงลงไปครับผม
มีอย่างให้อยากปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เตาอบครับ
แกงเผ็ดป่ะ
พริกแกงทำไมน้อยจังอะเชฟ
ใส่เยอะไม่ดีครับเผ็ด
อ๋อ
ผัดพริกแกงให้เหลือง ผัด
ใส่ขิงเอ้ย
กระชายก่อนเลยครับ
กระชายลงไป
ใส่กระชายลงไปให้มันสุกก่อนมันสุกยากเราต้องใส่ก่อน ใส่เยอะดับคาว
ผัดให้หอมไป8บ้าน9บ้านเลยครับ รสกะเพราอะไรใบหน่อยเดียวนะ
เขาป่าครับ
กะเพราป่านะครับ
ป่าแท้ๆเลย
ไปเก็บมาจากป่าสับปะรดเมื่อกี้
เดี๋ยวผมไปเอาน้ำก่อน
โอ้โห ปลาไหลนี่ นะฮะเชฟปวดขี้ขึ้นมาอีกฮะต้องคนเองก่อนฮะ ตอนนี้มันจะไหม้
ตรงมีไฟขึ้นวะ ตรงมีไฟขึ้นอ่ะ
ให้ ชายสุกซะหน่อย
ทำกันหน่อย
ปะนิดหน่อยครับ นะฮะ โอ้โหถุงมือไม่ใส่เลยฮะ
ไม่ต้องครับ ใส่
เทเลยครับผม
บุ๊บ
อือหือ อือหือใกล้นะ
สุดยอด
อยากให้พี่น้องได้กลิ่นนะฮะ เอาแล้วฮะ
เดี๋ยวเร่งไฟหน่อยครับ
เดี๋ยวเติมแก๊สหน่อย
เดี๋ยวแก้หน่อยครับ ทีมงาน
ทีมงานเดี๋ยวเติมแก๊สหน่อยนะฮะ
สายจวด เอาละ เติมแก๊สหน่อย
ตากล้องเมื่อยฮะยืนนั่งมั่ง เดี๋ยวรอแก๊สแป๊บฮะ
ครับนะ
ยาดมแล้วนะฮะ ในชื่อช่องอะไรนะครับ
ช่องเบียร์คนเมืองนกครับ
เบียร์คนเมืองนกนะฮะ
วันนี้มาอยู่ที่ร้านครัวพี่ชัยไก่บ้านครับผม ครัวพี่ชัยไก่บ้าน กินจนกว่าจะเป็นเกาเขาบอกสโลแกนเขา
ยังมีนะฮะยังมีนะฮะ ยังมีนะฮะเหลือหลายตัวฮะ เดี๋ยวเจอกันนะครับผม
ฝึกลงไป
นี่อะไรครับ
ลูกโดดครับ
ลูกโดด
ใส่ลูกโดดลงไปเพิ่มสีสันหน่อย
เพิ่มสีสันหน่อยนะฮะ
ไฟไหมแก๊สไม่ใช่แก๊สหมดป่ะ
แก๊สไม่เร่งนะฮะอัดเร่งแก๊สหน่อยเร็วโอเคนะให้ทำอะไรอ่ะ
ครับ
อ๋อเติมแก๊สให้ไปเติมแก๊สนะฮะแต่ให้แต่คนไปเติมนะฮะ
รอไฟรอไฟ
ให้เติมแก๊สแต่คนเติมก่อนแล้วครับผม นี่
สั่นหมดแล้วครับ
บรรยากาศครับลมเย็นๆใต้ต้นมะดันนะฮะหลังร้านเรามี พี่น้อง
เย็นๆไหม
ปลาไหลร้อนๆเบียร์เย็นๆ
เร่งแก๊สนะฮะ
ฝั่งนู้นฮะลิ้นอยู่ฝั่งนู้นฮะ
อ้าว
โอ้โห ฮาดีนะป้าครัวเนี่ย ฮาตลอดเลยเชียว
นี่ครับวิธีเร่งแก๊ส
ดีเร่งแก๊สครับ
เป็นแบบแมนนวลครับ
เป็นแก๊สแบบมันนวดนะฮะ
ไฟใช้
แก๊สเริ่มมาฮะ สงสัยจะมีเมนูไก่อีกเมนูนะฮะ
กินน้ำมันไป ใจเย็นนะครับพี่น้อง
ใจเย็นนะพี่น้อง แก๊สเริ่มมาครับ
ควันเริ่มขึ้นแล้วครับหุยหุยแซ่บครับ ดูครับน้องเนื้อปลาไหลทั้งนั้นเลยครับโอ้โหสุดๆอ่ะ เริ่มหอมแล้วครับผม น้ำใส่กะเพราหน่อย ผัดเผ็ดปลาไหลสมุนไพรเยอะๆหน่อยนี่ ต้านโควิดอย่างไรเนี่ยกะเพรากระชาย
โอ้ตายแล้วยังเหลืออีกเมนูนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวติดตามดูว่าเมนูในถังนี้จะเป็นเมนูอะไร
ต้มเปรต
น่าจะไม่พ้นต้มเป็ด แน่ๆจังหวะนี้นะฮะ เดี๋ยวผมลองกินดิบๆดูก่อนนี่เป็นไง
เดือน ได้คล่อง นี่เราต้องมาล้างทียังไม่ได้ล้าง ต้องล้างใส่หม้อเลย โอ้เริ่มเดือดแล้ว
อ่ะมาต่อที่แกงปลาไหล
โอ้โหโคตรหอมอะ โคตรหอมอะครับน้องๆ
เชฟครับเชฟอาหารป่านะครับ ใครสนใจจะให้เราทำเมนูอะไร แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ
ไม่ยอมทำในเมืองนะ จะทำในป่า
ใช่ โอ้โหเชฟนะฮะ
โอ้ตัวใหญ่3ตัวนะครับเนี่ย3ตัวนะครับพระบานเลยครับผม ปลาไหล3ตัวนะครับ ยอดเลยครับ เล่นไฟมา
เร่งไฟหน่อยเดี๋ยวเร่งแก๊สนิดนึง
เตรียมไว้เดี๋ยวค่อยใส่ต้ม โอ้โหเริ่มหอมแล้วครับพี่น้อง เริ่มหอมแล้วครับ เราจะผัดให้เนื้อปลาไหลมันสุกก่อนนะครับแล้วเราค่อยปรุงเพราะปรุงตอนนี้มันร้อนแล้วเดี๋ยวมันจะอมเครื่องแล้วเราจะไม่รู้รสพอเรามันเย็นแล้วมันจะเค็ม วิธีการปรุงที่ถูกต้องนะครับผมต้องผัด พริกให้เหลืองก่อนแล้วก็ ผัดกระชายอันที่มันสุกยากใส่ลงไปก่อนครับ จากนั้นก็ปลาไหลตาม แล้วพอผัดพอใกล้จะสุกแล้วเราถึงจะเริ่มปรุงรสครับผม เพื่อให้รสมันซึมเข้าไปในเนื้อให้ไม่เค็มมาก เชียบ น้องเอ้ย เย็นน่ะ ต้อม เสียงมา มีความสนใจเลยอะ เดือด มีอะไรบ้าง
เดือดแล้วครับท่านผู้ชม
น่าดีนะซอสหอยเนี่ย ซอสหอยมันจะอร่อยสุดยอดเลยอะ ซอสหอยอะ
เดินอีกแล้วฮะเดินอีกแล้ว เดินอีกแล้วเดินดูเดินอีกแล้ว
ยอดเลย มีเครื่องต้ม ดูเตรียมเด็ดใบมะกรูดไว้
นี่ทำอะไรครับผม
นี่ต้มเครื่องต้มยำครับ
โอ้โห
ต้มเป็ดปลาไหล
ต้มเป็ด
เมนูปลาไหลครับวันนี้ ไก่โตไม่ทันครับ ต้องหาสัตว์น้ำมากินบ้าง ข่าต้องเป็นข่าอ่อนนะครับ ข่าอ่อนจะอร่อย
ร้านค้านี้ไม่เปิดเหรอ
เชียบ
ซอยถี่ไหมฮะ
ที่ครับทั้งที่
สายวิ่งไป
เพื่อจะกินง่ายๆ หอมๆ
มี100 นัดมาด้วย
ใส่หมดเลยครับตะไคร้เยอะๆดับคาว
แกงปลาไหลโคตรหอมเลยฮะ
หอมครับ
ดู
น้ำกำลังเดือดควันถ่ายใกล้หน่อย
ได้กินไหมท่านผู้ชม แม่งโคตรหอมอ่ะ ผมจะไม่ไหวแล้ว
หิวข้าว
หิวข้าว คนซอยน่าจะซอยถี่มันหั่นตะไคร้เนี่ยฮะนะ
ซอยที่ซอยที่ครับ เพราะว่ากินปลาไหลแล้วหามแข็ง ตั้งคืนเลยวันนี้ เดี๋ยวครับผมเนาะ
เสร็จแล้วฮะอ่ะมาต่อกันที่ ผัดปลาโอ้โห อ่ะฮะ
จากนั้นเราก็ใส่
เริ่มปรุงยังครับ
เริ่มปรุงนะครับ
เริ่มปรุงแล้วนะ
ซอสหอยลงไป
ซอสหอย
เพิ่มความนัว ชูรสครับ
อือหือถ้าใส่นี่
เดี๋ยว
ที่เดินไม่ได้
ล้นเลยครับผม จากนั้นก็น้ำปลาลงไป
อือหือท่าเขานะ ท่าใส่น้ำปลา เดี๋ยวจะมีท่าโรยเกลือนะอ่ะเกลือมีนะ ไม่มีอีกอ่ะเกลือมีฮะเดี๋ยวดูท่าโรยเกลือฮะ
ตาล
ต่ำๆหน่อยนะฮะมองไม่เห็นฮะ โอ้โหมันโคตรจ้าบอ่ะท่านผู้ชม
โอ้โห
โอ้โห
เสียดายจริงนะ
ไป
เดี๋ยวผมลองชิมน้ำดูก่อน ลองชิมน้ำโอ้โหโคตรหอมนะครับพี่น้อง
ตรงนั้นอ่ะ
โอ้ย
เป็นไงฮะเป็นไงฮะ เป็นไงฮะ
ร้อน
ขอบคุณฮะ
โอ้ใช้ได้เลยครับน้องโคตรนัวบอกตรงเลย
นี่กล้วยแห้งหน่อยนะ
กล้วยแห้งหน่อยครับน้ำฉ่ำ เดี๋ยวความมั่นใจที
เดี๋ยวเป็นไงฮะเป็นไงฮะ
ได้ครับได้
โอ้โห
เดี๋ยวน้ำปลานิดนึง
น้ำปลานิดนึงนะ
เดี๋ยวผัดหน่อยครับใส่กะเพราแล้ว
นี่น่ากินว่ะ
จ้อเลยครับผม
เบียนเย็น
ตลาดเขาปีแล้วปีที่ไหน
ฮะ
ปีข้าว
เดี๋ยวเราจะใส่กะเพราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่กะเพราแล้ว
เราจะใส่กะเพราแล้วนะฮะ
ที่ก่อนเคลียร์พื้นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวดูนะฮะ
เราจะใส่กะเพราแล้วครับผม
ดูนะฮะ
เป็นกะเพราอะไรครับ
มีการใส่กะเพรา
นี่คือใส่กะเพรานะฮะถ้าใส่กะเพราเขานะฮะ
เดี๋ยวระวังหักนะครับ
ถ้าใส่กะเพรานะฮะ ยังไงฮะยังไงฮะ โอ้โห ยังไงฮะยังไงฮะ โอ้โห โอ้โหขึ้นไปทำไมฮะ โอ้โห
โอ้โห
ดีเรื่องไม่หัก
โคตรหอมครับท่านผู้ชม
น้ำลายไหล ลองกินไหม
อ่ะก่อนเลยฮะ
นี่มาแล้วครับช่วยเชฟลองชิมดู
มาแล้วฮะ
นี่ถูกด้วย
มาแล้วฮะ ฮะไปไหนแล้วฮะไปไหนแล้วฮะไปไหนโอ้โหแอบกินนะฮะเป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไง
กินไปได้เลย
โอ้ ไม่น่าเล่นเลย
ผมสุกแล้วฮะ
ใส่กะเพราไว้ใส่ต้มหน่อยนะ
ใช่ เดี๋ยวเราใส่ต้มไว้อันนี้ใช้ได้แล้ว
โอเคฮะพักนี่ฮะ พักวันนี้ฮะ ยกตั้งวันนี้เลยฮะ
แล้วก็
แล้วก็
น้ำมีป่ะไม่รู้ฮะ โอ้โหใส่ลงไป
นี่เมนูอะไรครับ
ต้มเป็ด ต้มเป็ดครับผม
นี่
นี่ต้มเป็ด
เจอนะฮะเมนูที่สอง เขาเรียกว่าเมนูคล่องคลอ
รดน้ำข้าวคั่ว
เมนูคล่องคลอนะฮะ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรู้เรื่อง
นะครับ ใส่ลงไป
เอาน้ำมาเอาแกง
หอมหอม
รอน้ำเดือดครับผม ต้องรอน้ำเดือดกัน
ฟาร์มไก่เนี่ย
นี่ฮะรายต่อไปฮะ นี่แหละฮะ
กระเจี๊ยบ
วันนี้ เป็นเมนูปลาไหลเพราะโตไม่ทันฮะเนี่ยพ่อมาใหม่ครับ พ่อไก่ใหม่ ตอนนี้ ฟักไปแล้วอยู่ตอนนี้มีอยู่2คอก แล้วกำลังฟักอยู่ในโรงฟักอีก2คอกครับ ไม่เกินอีก15วันนะเราน่าจะเห็นไก่ทั้งหมดนี้ประมาณ40กว่าตัว
ขยาย
หลังร้านนะบรรยากาศหลังร้านนะลมเย็นๆฮะ นี่กับเมียไม่ให้เข้าบ้านฮะลองมานี่ อ่ะมาดูฮะว่าน้ำเดือดกันหรือยัง
ครับ
อ่ะโห
โอ้ย
เดือดพล่านทำไงฮะ
นี่นะครับไม่ต้องอย่างมากมายนะครับต้มเป็ดที่ถูกต้อง ใส่ลงไปเลยฮะ
บางคนเขา ไม่ได้ปิดชีพน้องก่อนนะนั่นมันเป็นการที่ทรมานทารุณเกินไปนี่เราได้ปิดชีพน็อกน้ำแข็งแบบ ทันสมัยนิดนึง คือตายเพราะน้ำแข็งฮะ
นี่ครับผม ต้มทั้งตัว
ต้มทั้งตัวฮะ
แซ่บ
เดี๋ยวหน่อยจะเป็นเลข1อาราบิกนะฮะ
ใส่ลงไปเลยครับ
อาจจะย้อนแสงนิดหน่อยนะท่านผู้ชม โอ้โห
ต้องมาฝั่งนี้ ปั๊บไปเลย ฝา
อ่ะปิดฝา รอเดือดอีกรอบฮะ
ล็อกไว้
อ่ะเหลือย่างจาน
เดือดนะครับ
เดี๋ยวดู โอ้โห พี่น้อง
ปรุงเลยครับ
อ่ะปรุงนะฮะน้ำปลา
ใส่ลงไป
ปลาตามใจชอบนะฮะ นี่อะไรฮะ
ชูรส ผงปรุงรสหน่อยครับนัวใส่หลายแซ่บหลายครับผม2 ช้อนชา มีแค่นี้แหละ
เฮ้ย
แล้วก็ชิม
โหพันกันลุงตุงนังเลยฮะ
ยอดนะ เปื่อยเลยนะ
ใส่เกลือยังอะ
เดี๋ยว
เป็นไงฮะ
อร่อย
ร้อน
อร่อย พูดได้มาว่ะมา
อีกทีฮะ โอ้
โอ้ได้ครับพี่น้อง ไปนิดนึง ใส่ใบกะเพราเลยครับ
เฮ้ยใส่ไงใส่ไงฮะใส่ไงฮะ ใส่ไงฮะ โอ้โหลวกขา
ใส่มะนาวไม่จำ
ใส่ไงฮะใส่ไงฮะ
ใส่ลงไป
อือหือ
ปิดฝาบ้างครับ
ปิดฝารอเดือดอีกรอบนึง
5 นาที
กินได้แล้วฮะ
ครับ มา
อ่ะ กายเป็นไงบ้าง
สุกแล้วครับ สุกแล้ว
โอ้โห
สุกแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วย
ผัดพริกขั่ว
โอ้ย กดอ่องลอง ตัวกำลังทำนะครับโอ้โห เอาละ เดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อน ที่ใส่น้ำเราไม่มีทัพพี
กะพีก็ไม่เอามาให้นะฮะ
พริกป่นก็ไม่มีครับ
พริกป่นก็ไม่มีนะฮะ อ่ะเอ้าอ๋อ
เนี่ยน้ำอุ่นไว้เลยครับ แล้ว เอา เอา
อ่ะมา
เสร็จแล้วครับ
อือหือ นะสองเมนู วันนี้ที่ครัวพี่ชัยไก่บ้าน
อ่ะไปลองชิมดิ
โอ้โหการชิมแล้ว
ลองชิมดิจาน ฝีมือการชิม
กินร้อนช้อนใครช้อนมัน ลองผัดเผ็ดปลาไหล
ปรับทำเหี้ยอะไรมัน
คำใหญ่เลยพี่น้อง
ทำใหญ่เลยครับดู มับ
นี่ ตรง
ดูสีหน้าแล้วก่อนครับ ดูว่าเผ็ดหรือร้อน โอเคครับเดี๋ยว
ต่อไปต้ม ปลานะฮะเดี๋ยวช้อนใหม่ก่อน
ลองชิมต้มปลาไหลครับ
ช้อนใหม่ก่อน
ล้างน้ำ
ช้อนใหม่แล้ว ดอกแรกฮะ
ดูไม่เห็น
รอบนี้ไม่ฮะ
เป็นไง พี่ปวดเสนอนะ
นะฮะ เรามาลอง แบ่งหน่อยฮะ เพื่อนบ้านมองหน้าฮะ
เย็น
เอาตัวเลย อ่ะ ช้า โอ้โห ย่อนเข้าหัวหอยเลยทีเดียว โอเค เอาปิดคลิปจานเดี๋ยว เราได้ทำการกินกันต่อ ดูสีหน้าแล้วก็มันเป็นยังไง
ร้อนฮะ
รอแล้ว อ่ะปิดคลิป
อ่ะจบ นะวันนี้ที่ครัวพี่ชัยเรามีอยู่2เมนู
ฝากช่องด้วย
ต้มเป็ดปลาไหลกับผัดเผ็ดปลาไหลวันนี้แซ่บมาก
ฝากช่องด้วย
อย่าลืมนะฝากช่อง เบียร์คนเมืองนกด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้แอนขาให้ด้วยนะครับผม
โอ้โหเอ็นขา
นะครับ
ครับผม
อ่ะฝากไว้กันนี้ครับสวัสดีครับ